ถ่ายคลิปหน่อยอ่ะ
ทำอันนี้มาสู้ที่โอ๋หน่อยดิ ของมอเตอร์เนี่ย
เลี้ยวเยอะแล้วอ่ะ
ขนาดตีวงเลยไกล
จะทำแบบออฟโรดนะ เอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ย มา เอาโบโตฟี่
ไข่แล้วขอไข่
ต้องเลี้ยว
ขึ้นเลยไปแค่นั้นเอง
ร้อนเนี่ยไม่ต้องเลี้ยว
ก็พี่ไม่ชักของขึ้นอ่ะ
เหนื่อยเหนื่อยน้ำมันหมดพอดี
ไม่ได้มันไม่เลี้ยวดูดิ
มาจะจี้นะผมต้องถอยแล้วพี่
ไม่ได้พี่มันต้องมีไอ้ทองเหลืองข้างใน
ป๊อปเอ้ยมันไม่ได้หรอกรถเองอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
รถอะไรมา มันประมาณไหนพี่เฟืองพวกนี้มันเร็วไหมครับ หรือว่า มอเตอร์ธรรมดาอะไรเงี้ย เร็วกว่า
เพิ่งมาหัดเข้าวันนี้
นั่นคืออะไรครับ อ่างเหรอ บ้าน
ติดท้อง
เขียนเลขดีอ่ะเลขดีอ่ะ1 2 3เขียนได้ไหม
โอ้
สะพานหย่อนลงไปเยอะเลย
มองนั่นไอ้นี่มันขยับได้พี่
ไปไกลแล้วไม่รอเลย
ผมต้องเลี้ยวเยอะพี่พี่ก็ทันผมแล้วล่ะ
พี่ไปนิ่งๆเดี๋ยวไม่
ไป เดี๋ยวคนขับมึนอยู่เมื่อกี้หัวเขามึน
ไปขึ้นนะครับ วินแล้วเป็นปีกสั้นนะโอ้ โห นี่ทวินนะปีก TL นะ ถ้ามันปีกยาว
นั่นแหละครับผมไปหาปีกได้แล้ว
คุ้มครับเล่นแล้วคุ้ม เดี๋ยวไปเปลี่ยน servo ตวง ไปยืนตรงนู้นลูกไม่เอา
เอา เอามา รอบได้ไหมลูก
ลุ้นหน้าดูเลยก่อนจะเลี้ยว
การให้ตัวดิ การให้ตัวดิ
คุ้มแล้ว เดี๋ยวจะทำโคลนนิ่งมาเหมือนพี่ชาญเลย คันหนึ่ง
คว่ำได้ไงเนี่ยไม่น่าคว่ำเลย
จี้ท้ายรถผมนะแล้วผมถอยหลังกระชาก ปีกไม่เนียน
ต่อเลยพี่
โอ้ยตกสะพานได้ไง
หาที่ยืนที่เดียวแล้วไปที่เดียวผม
โอ้โหมันวิ่งดีจริงนะพี่
อ้าวกระดูกมันหายนี่หว่ากระดูกหลังอ่ะ
ตรงนี้มันจะขึ้นสะพานไม่ได้
ล้อหลังไม่ทำ
อะไรนะ เฮ้ยหลีกเป็นลูกหลีก
หายจริงอ่ะ
ใช้ตะปูแทนได้ไหมเนี่ย
อยู่บนนู้นก่อนอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
ไม่รูดเสียงนี้ตลอด
ดอกนี้ใครทำไว้เนี่ย
ดูหลุดแล้วพี่
ไม่ผมยังไม่ได้
รอเพื่อน
servo เสีย
คนขึ้นกับใคร
นี่ต้องแอคไว้หน่อยว่าเป็นบางงานขึ้นได้ก่อน
หยิบไปวางหรือเปล่าโอ้โหตายกับตายพูด
ลงมาเบา
ใจดีกันดีเลยว่ะ ไฟสวยด้วย
มาจากโรงงานนะครับ ที่บ้านจะเหลืออยู่หรือเปล่า แอบไว้บ้างหรือเปล่า
เฮ้ยอย่าไปทำรถเขา
เหลือแต่มัน
ป้ายแดง
ทำเองนี่
เปลี่ยนใจไม่
เดี๋ยวไว้เพื่อนมันเนี่ยขึ้นแต่ยาง
นี่ผม
ทำไมมัน
ดูแล้วดูอีก
ปั๊บ
ขา
แต่กระโจนขึ้นไม่ได้
กระดูกอะไรพี่
ตรงก็ติด สนามก็เสียหมด
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไม่ได้พังไป
ขึ้นไอ้นี่แล้วมัน
พ่อซื้อคันใหม่ให้
ไม่ขึ้นหลีกไปเพราะว่าไม่ขึ้นครับ เพราะรถเรามันจะพังแล้วก่อน
โอ้ตอนนี้มาจากไหน โอ้ ก็
นี่ล้อมันไม่ล้อเดิมล้อ
ทานนมแล้วลูก ทานนมทานนม นี่ถ้าเธอต่ำๆนะฮะนี่จะ เอียงแบบ smooth เอียงเป็นคนเดินสองตัว แล้วไอ้ท้องมันมาเยอะ ชก คือจะพอโชว์
ดัน
สบายมาก
เป็นไรอ่ะ
ติด
แหมที่สปีดดีมาก
แต่งเข้าของ อานี่ก็ไปได้แล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมาก
เอาเครื่อง
ลงแล้วเครื่องตัวออกมา
หาซื้อมีแบบไม่ได้เนาะ
คิดเกินไปใช่ไหม
เครื่องกูเนี่ยเห็นเครื่องก็ตกใจแล้ว ทำอะไรไม่ถูก
กระดูกหมาร่วงยังไง
เข้าดูบ้านอีกแล้ว
ลืมติดกาวไอ้อ้อนี่เจอแล้ว ใครมีกาว
ใจหาหุ่นเลยพี่
คนเครื่องบิน ก่อนเล่นเครื่องบินเล่นเลย ตัดแตก
มาซะแรงเลย
ไม่ต้องถ่ายนานนะแค่ ไม่ได้ เดี๋ยวผมตัดต่อได้
เออดี
ตรงนั้นออกเลยนะผมไปหยิบรถ มันไม่เลี้ยวเลยไปหยิบรถกระหยำโอ้ยแล้วยังถ่ายหน้าคนหยิบอีกนะ อายเขาสิ
แบบนั้นฟาวไปแล้ว
อันไหนไม่น่า